สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับแอดกันอีกเช่นเคยนะครับและสำหรับคลิปนี้ครับแอดก็มีบทความและการวิเคราะห์ของอาจารย์เดชานฤนาถนะครับที่เคยทำนายเอาไว้ว่าคนไทยครับจะยอมจ่ายค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดซีเกมของเขมรอยู่แค่ 100,000 เหรียญเท่านั้นหรือประมาณ3ล้านบาทครับโดยในบทความนะครับก็ได้มีการวิเคราะห์และก็ได้ตีแผ่ความไม่ซื่อของเขมรครับอาจารย์ได้วิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจทีเดียวครับเราลองไปรับชมรับฟังกันเลยครับผมเขียนเอาไว้แล้วว่าคนไทยจะยอมจ่ายค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดของเขมรอยู่แค่ 100,000 เหรียญเท่านั้นหรือประมาณ3ล้านบาทนิดๆแบ่งเป็น2ส่วนก็คือค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดจ่ายแค่ 160,000 บาทและส่วนที่เหลือบริจาคทานให้ฮุนเซนจากเงินของช่องฟรีทีวีข่าววงในแจ้งว่าเขมรขอเจรจาส่วนลดลงมาอยู่ที่ 4-5 แสนเหรียญสำหรับประเทศไทยโดยยกเหตุผลและโอดควรว่าประเทศไทยนั้นร่ำรวยและมีฐานเศรษฐกิจที่ดีที่สุดในย่านอาเซียนในเวลานี้ซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลยแต่เหตุผลหลักก็คือฮุนเซนขอบริจาคทานมาเพราะลงทุนไปเยอะแบบเสียเปล่าและไม่มีเสบียงเตรียมเลือกตั้งที่จะมาถึงหลายคนในประเทศรวมถึงบอร์ดบริหารของกกท.อาจจะไปไม่เข้าใจกฎของ must have must carry ที่จะสื่อสารความเข้าใจไปให้คนไทยให้รับรู้ความจริงเราเข้าใจกันว่าหากกกท.ไม่ซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดซีเกมก็ไม่ผิดกฎ must have เพราะยังไม่มีการตกลงซื้อลิขสิทธิ์อันนี้ก็ถูกครับที่ทำให้คนไทยได้เฮกันหลายคนแต่ในความเป็นจริงกฎ must have ยังอยู่ภายใต้การกำหนดของกสทช.ที่กกท.จะต้องเป็นผู้ตกลงทำสัญญาการถ่ายทอดสดกีฬาให้ช่องฟรีทีวีของไทยมาทำความเข้าใจกันง่ายๆครับก็คือกกท.ต้องไปสอบถามช่องฟรีทีวีว่าจะซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดซีเกมอันอัปยศของเขมรมาถ่ายทอดสดให้คนไทยได้ดูไหมในราคามหาโหดแบบนี้เพราะคนที่จะจ่ายเงินจริงๆก็คือช่องฟรีทีวีของไทยที่จะได้รับผลประโยชน์จากการโฆษณาประเด็นมันอยู่ที่ว่ากกท.มองว่าเขมรเอาเปรียบประเทศไทยมากและมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและเราต้องมาดูความเห็นของช่องฟรีทีวีด้วยว่าคุณอยากจะจ่ายไหมเงิน28ล้านเงิน28ล้านมันไม่เยอะหรอกครับสำหรับเงินที่ได้จากค่าโฆษณาของช่องฟรีทีวีแต่ประเด็นก็คือคนไทยส่วนใหญ่ไม่อยากดูการถ่ายทอดสดซีเกมอัปยศของประเทศเขมรและอาจจะส่งผลถึงสินค้าโฆษณาในช่องฟรีทีวีที่คนไทยหลายคนอาจจะบอยคอตไม่สนใจสินค้าที่เขาร่วมโฆษณาในช่องฟรีทีวีก็เป็นไปได้เช่นกันผมจึงเขียนชี้เป้าไปให้ช่องฟรีทีวีทั้งหมดจ่ายให้เขมรแค่3ล้านบาทนิดๆในการซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดกีฬาตลกๆของเขมรมาให้คนไทยดูเพื่อความสนุกสนานและขำตลกเพื่อความผ่อนคลายในกีฬาพื้นบ้านบ้าๆบอๆของเขมรที่ชิงเหรียญทองกันอย่างบ้าคลั่งของคนเขมรที่อยากจะเป็นเจ้าของเหรียญทองสักครั้งในชีวิตถ้าเขมรยังยืนยันขอค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดซีเกมมากกว่านี้ กกท.กับช่องฟรีทีวีก็ไม่ควรซื้อลิขสิทธิ์มาถ่ายทอดสด ส่วนนักกีฬาที่ส่งไปแข่งขันนั้น เราก็คิดซะว่าส่งนักกีฬาเยาวชนไปอุ่นเครื่อง และไม่ได้มีเป้าหมายอยากได้เหรียญทองของกีฬาซีเกมของประเทศเขมร เพราะในหลายประเทศในอาเซียนก็เริ่มคิดแบบนี้แล้วเช่นกัน และผมก็ได้ทำนายเอาไว้ว่าไม่แน่กีฬากุนขแมร์อาจจะมีแค่ลาวกับเขมรเท่านั้นที่จะแข่งขันกันเอง หรืออาจจะถูกยกเลิกไปเลย และสมาพันธ์มวยไทยกับอิกมาก็ควรจัดมหกรรมกีฬามวยไทยเอเชียขึ้นในประเทศไทย เฟ้นหานักมวยจากประเทศเอเชียเข้ามาแข่งขันในช่วงที่มีการแข่งขันกีฬาซีเกมที่เขมร และเป็นการตรวจสอบประเทศต่างๆในอาเซียนที่เป็นสมาชิกมวยไทยของอิกมาด้วยว่าประเทศไหนยังกล้าส่งนักกีฬาไปแข่งกุนขแมร์โดยใช้กฎกติกาของอิกมาแบบหน้าตาเฉยได้อีกคนแผ่นดินเขมรต่อให้คิดการใหญ่ไม่ว่าจะกี่ครั้งต่อกี่ครั้งทั้งในอดีตและปัจจุบันก็ไม่มีทางเอาชนะประเทศสยามได้สักครั้งแผ่นดินที่เต็มไปด้วยผู้นำและประชาชนที่มีแต่คนเนรคุณอยู่รวมกันเต็มแผ่นดินเวลาทุกข์ยากลำบากก็พากันมาอพยพหนีตายพามาพึ่งชาวสยามแต่เวลาสงบสุขก็หาเรื่องเนรคุณต่อผู้คนชาวสยามการบริจาคเศษเงินให้ทานของช่องฟรีทีวีของไทยให้กับฮุนเซนผู้นำเขมรในมหกรรมกีฬาซีเกมที่อัปยศที่สุดในโลกห่วยแตกที่สุดในโลกซีเกมที่ยากจนที่สุดในโลกซีเกมที่สกปรกที่สุดในโลกซีเกมที่ชาวสยามและหลายประเทศในอาเซียนยังคงเกลียดชังเขมรมากที่สุดในโลกซีเกมที่ทำให้ชาวสยามรู้ว่าประเทศไหนคือศัตรูของเราและไม่เคยมีความจริงใจกับเรามานานเศษเงินจากประเทศไทยจึงเหมาะสมที่สุดสำหรับฮุนเซนและคนเขมรและมันจะสร้างความเสื่อมต่ำอัปยศติดตัวคนในประเทศนี้ไปอย่างยาวนานตลอดไปให้ติดปากจากนานาชาติว่าเป็นประเทศที่โง่โลภจนและเนรคุณและนี่ก็คือบทความและการวิเคราะห์ของอาจารย์เดชานฤนาถนะครับที่ดุเดือดเอามากๆเลยครับและก็ยังแสดงให้เห็นในหลายแง่หลายมุมครับสำหรับความเจ้าเล่ห์ความไม่ซื่อของทางกัมพูชาครับที่เรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์ถึง 28 ล้านบาทและในเนื้อหาในบทความนะครับก็ได้วิเคราะห์เอาไว้ว่าไทยเราครับควรจ่ายให้เขมรเพียงแค่ 3 ล้านบาทนิดๆในการซื้อลิขสิทธิ์การแข่งขันกีฬาตลกๆของเขมรมาให้คนไทยดูครับเพื่อความสนุกสนานและขำเพื่อความผ่อนคลายในกีฬาพื้นบ้านของเขมรและอีกหนึ่งประเด็นครับที่อาจารย์ได้วิเคราะห์เอาไว้อย่างน่าสนใจเลยครับเงิน 28 ล้านบาทมันไม่ได้เยอะครับสำหรับค่าโฆษณาของฟรีทีวีถ้าเป็นซีเกมในครั้งก่อนๆครับที่ไม่ค่อยมีปัญหามากถึงขนาดนี้ครับแต่สำหรับครั้งนี้สำหรับช่องฟรีทีวีที่ซื้อลิขสิทธิ์อาจจะส่งผลต่อสินค้าในโฆษณาของช่องฟรีทีวีครับที่ทำให้ชาวไทยหลายคนไม่สนใจและบอยคอตสินค้าที่จะเข้าร่วมโฆษณาในช่องฟรีทีวียิ่งเสียหายยิ่งขาดทุนไปใหญ่ครับสำหรับเงินที่จะต้องเสียถึง 28 ล้านบาทและล่าสุดครับเพื่อนบ้านของเราอย่างสิงคโปร์ครับเสียเงินซื้อลิขสิทธิ์ซีเกม 2023 สูงเกินจริงครับเป็นจำนวนเงินถึง 17 ล้านบาทเลยทีเดียวครับจากเดิมครับครั้งที่ผ่านๆมาครับอาจจะมีแค่ค่าธรรมเนียมครับราว 5,000 ถึง 10,000 เหรียญสหรัฐตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 170,000 บาทถึงราวๆ 340,000 บาทเท่านั้นเองครับและที่สิงคโปร์โดนไปครับ 500,000 เหรียญสหรัฐหรือ 17 ล้านบาทที่กล่าวไว้ในข้างต้นโอ้โหครั้งแรกในประวัติศาสตร์จริงๆครับสำหรับการเก็บเงินค่าลิขสิทธิ์ของทางกัมพูชาครั้งนี้น่าคิดเหมือนกันครับสำหรับการเก็บเงินที่มโหฬารครั้งนี้สำหรับไทยที่เรียกไป 28 ล้านและชาวสิงคโปร์ครับที่โดนไป 17 ล้านอาจจะเกี่ยวกับเรื่องราวของการเลือกตั้งที่จะมาถึงก็เป็นได้ครับอย่างที่ทราบกันครับถึงปัญหาต่างๆในการจัดซีเกมครั้งนี้ไม่มีความพร้อมครับและทางกัมพูชาน่าจะลงทุนเอาไว้เยอะครับสำหรับคลิปนี้แอดก็มีอัปเดตข่าวสารเพียงเท่านี้นะครับฝากกดกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยนะครับและแอดจะนำข่าวสารเบื้องหลังเบื้องลึกมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ